สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อย เลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในเทปนี้จะเป็นเทปของเลขจักรราศีค่ะ
ที่ทุกท่านรอคอย
ซินเจียยู่อีซินนี้ฮวดไช
ซีเจียยู่อีซินนี้หวดใช้
้
ปีนี้เป็นปีฉลูทองขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีฉลูทองนี้
ค่ะ และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยค้าขายดีตลอดไปค่ะ ค่ะ ขอประกาศงานไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะจัดงานไหว้ครูกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เอ่อ ทำไมต้องไหว้ครูอาจารย์พงศกร
ครับต้องให้ครูครับเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูปีละหนึ่งครั้งนะครับอาจารย์จัดปีงานใหญ่เฉพาะปีละหนึ่งครั้งปีนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านใดมีโอกาสมาก็มาร่วมพิธีนะครับเพื่อเอาความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเราอาศัยบารมีครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ที่มองไม่เห็นนั่นคือท่านเสียชีวิตไปแล้วเป็นครูเทพเป็นครูเทวดาเป็นฤาษีเป็นพญานาคพญาครุฑคนทันอะไรทั้งหมดเนี่ยครับนะให้ขอบารมีกับท่านบางองค์ก็เป็นพรหมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเราขอบารมีท่านท่านก็ย่อมคุ้มครองนะครับอาจารย์ถึงจะเลี้ยงปีงานใหญ่นะครับเพราะว่าเทพเนี่ยมหาเทพที่ท่านเสด็จมาเนี่ยอย่าลืมนะครับท่านไม่ได้มาเพียงเพียงลำพังนะครับเหมือนพระมหากษัตริย์ไทยท่านมาเนี่ยก่อนท่านจะมาเนี่ยข้าราชบริพารจะต้องไปรอในงานแล้วนะครับทุกปีเวลาในงานอาจารย์เนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามามาก่อนเสมอมาเฝ้าบริเวณพื้นที่งานก่อนทุกครั้งนะครับใช่ไหมอาจารย์ก้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สรุปง่ายๆนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกคนล้วนมีครู ทำไมบางคนไม่เข้าใจ ฉันไม่ได้เป็นโขน ฉันไม่ได้เป็นนางรำ ฉันไม่ได้เป็นนักโหราศาสตร์ไม่ได้เป็นช่าง
ไม่ใช่เป็นนักร้อง
ไม่ได้เป็นนักร้องนักเต้น
อืม อืม
เออ ฉันไม่ต้องไหว้ครูก็ได้ ไม่ใช่ค่ะ ทุกคนมีครู เกิดมาทุกคนมีครู สรุปให้ฟังง่ายๆ คุณลืมตามาเนี่ย พ่อแม่อันดับแรกคนที่สั่งสอนครู บางคนพ่อแม่อาจจะไม่ได้เลี้ยงมา อาจจะเป็นปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่นะคะ คนที่ดูแลเราสั่งสอนเรานั่นแหละคือครูคนแรก อย่างที่สองมาก็คือเข้าเรียนครูจะเป็นแบบลักษณะแบบครูสอน อ่ะ จะเป็นครูอนุบาลครูประถมครูอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ลองนึกถึงไหมวิชาชีพที่ท่านสอนเรามาเนี่ย แล้วเราเอานำมาใช้ประกอบอาชีพในปัจจุบันทุกวันนี้ ถึงต่อให้คุณจะเป็นลักษณะครูพักลักจำคุณก็ต้องไป คุณก็เอาวิชาของเขามา เขาเรียกว่าครูทางอ้อมเหมือนกัน แบบนั้นก็เหมือนกันค่ะ
ใช่
คือคนเราทุกคนเนี่ยควรจะแสดงความกตัญญู หนึ่งปีเพียงหนึ่งครั้ง ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับการที่เป็นธรรมเนียมของเราเนาะทุกปีช่วงเดือนเมษาเนี่ยเราจะไปไหว้บรรพบุรุษถูกไหมคะปู่ย่าตายายคนที่เรารักประมาณนี้เราก็เลี้ยงครูปีละหนึ่งครั้งเหมือนกันค่ะ นำมาเพื่อความสิริมงคลสำหรับตัวเรานะคะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่การงานใครที่ติดติดดับดับอยู่ในเรื่องของงานโดยเฉพาะสายช่างทั้งหลายนะคะพวกนี้บางทีเอ่อเราลืมไป
เส้นผม เส้นผมบนภูเขา
อ่าใช่
แก้มาเยอะแล้ว
ค่ะก็ลองดูนะคะท่านใดไม่สะดวกมาอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดไม่สะดวกในการเดินทางหรืออยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะไม่สมควรเดินทางมาอยู่แล้วนะคะอันนี้บอกก่อนเลยว่าให้ฝากรายชื่อมาเข้ามาเลี้ยงครูประจำปีค่ะเราทำพิธีให้เหมือนตัวท่านมาเองค่ะ
แทนตัว ครับ
ท่านใดสนใจก็ทักมาอาจารย์ก้อยหรืออาจารย์พงศกรก็ได้นะคะ
ครับผมก็คือเข้ามาใน ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอท พี พี สองสี่ห้าหก ครับนะครับตรงนี้จะดีที่สุดในแหล่งเดียวเลยนะครับท่านจะได้รับข้อมูลทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับโอเคครับ
ค่ะ สำหรับเรื่องที่สองนะคะอาจารย์ก้อยจะชวนทุกๆท่านไปตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ปีชงนะคะเสริมดวงให้ปัง รอบนี้พิเศษพิเศษพิเศษทำไมพิเศษขนาดนั้นเรียกเรียกว่าพิเศษและเป็นบุญ เขาเรียกว่าเป็นบุญเหนือเหนือเกล้าจริงๆต้องขอขอบพระคุณนะคะ
เป็น
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อวัดพระทองคำนะคะ
ครับ
เรียกติดปากแล้วเป็นวัดพระทองคำและ
ฟังดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนจะถึงตรงนั้นอาจารย์ก้อยต้องพูดก่อนตัดข้อสะเดาะกรรมนี่คืออะไรเราจะชวนเขาไปสามวันสองคืนเนี่ยนะครับไปเที่ยวกันไปทำบุญไปทำเสริมดวงแก้ดวงนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ครับก่อนอื่นเราต้องมาขยายก่อนว่าที่เราชวนกันไปสามวันสองคืนเนี่ยไปเข้าพิธีเนี่ย ไปกับเราเนี่ยตัดข้อสะเดาะกรรมแก้ปีชงเสริมดวงให้ปังเนี่ย แล้วก็จะมีบวกพิเศษอะไรของอาจารย์ก้อยเนี่ยอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งไปตรงนั้นเราต้องมาถามว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
ตัดเคราะห์สะเดาะกรรมนี้แก้ปีชงเนี่ยจะบอกว่าอาจารย์พงศกรปัดชงให้กับทุกๆท่านด้วยตัวเอง ท่านละหนึ่งคนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะแล้วสำหรับปีที่แล้วคนที่มาไม่ได้ก็ฝากรายชื่อมาปัดชงนะคะแล้วก็อาจารย์จะพาไปร่วมบุญทำบุญหลายๆอย่างเพราะบางคนที่มาบอกเลยว่าส่วนมากเป็นนักธุรกิจไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำบุญบอกโหอาจารย์งงมากเลยอาจารย์พาไปทำบุญคือเพื่อนโทรมาถามทำอะไรบ้างมันจำไม่ได้มันเยอะแต่มันครบ คือมันเยอะจริงๆเยอะบางทีอาจารย์ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
คุ้ม เกินคุ้มเกินคุ้ม
นะคะเอาเท่าที่จำได้อาจารย์พาไปทำบุญโลงศพด้วยนะพาไปทำบุญข้าวสารอาหารแห้งหรือไปทำโรงทานไปช่วยเหลือคนนะคะแล้วก็พาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อาจารย์มองดูแล้วว่าปีนี้เฮงๆปังๆเนี่ยจะต้องจุดไหนอะไรยังไงแต่ละที่นะคะเราใช้ความรู้
อืม
ความสามารถของเราสองคนเนี่ยเอามาแมทช์กันให้เข้ากับสถานการณ์ เพื่ออะไรทำให้ทุกคนที่ไปกับเราเนี่ยเฮงๆปังรวมถึงเราด้วย ต้องเฮงต้องปังด้วย ประมาณนี้เราก็ขอรวยไปด้วยกันนะคะ
ครับ ครับไปล้างปัดสิ่งที่ไม่ดีรอไว้ก่อนคนไม่ไม่ชงก็ไปดีนะครับอาจารย์บอกก่อนและที่สำคัญเนี่ยไอ้ทิปที่เพิ่มเพิ่มขึ้นมาในรอบตอนท้ายเนี่ยอาจารย์ก้อยที่บอกความเมตตาของหลวงพ่อวัดพระทองคำเอ่อท่านชื่อครูบายานทิพย์นะครับฉายาของท่านนะครับท่านเมตตากับคณะของอาจารย์มากเลยอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพิเศษ ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อท่านด้วยนะครับ หลวงพ่อเชิญเราไปทำอะไรนะอาจารย์ก้อย
หลวงพ่อท่านเชิญคณะอาจารย์พงศกรและอาจารย์ก้อยไปอัญเชิญเสาหลักเมืองโบราณ
ขึ้นมาเป็นเสาหลักชัยแห่งชีวิต
ค่ะ ไปยกเสาหลักเมืองนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีเราคณะเดียวนะคะ
ขอแก้นิดนึงอาจารย์ก้อยยกเสาหลักชัย
อ่า
หลวงพ่อให้เป็นเสาหลักชัย
ค่ะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นนะคะ อาจารย์ก้อยกับอาจารย์พงศกรก็เลยคุยกันว่าเราจะเอ่อทอดผ้าป่าขึ้นไป เพื่อที่จะเอาเงินที่เราทอดผ้าป่าเนี่ยไปปูพื้นกระเบื้องณสถานที่แห่งนั้นก็คือวิหารตรงนั้น ถ้าคนที่
วิหารวิหารเสา
ค่ะ
เสาหลักชัยนี่แหละ
ถ้าคนที่เคยไปเนี่ยจะทราบดีว่าเราไปณสถานที่แห่งนั้นเหมือนไปเที่ยวเมืองสวรรค์เลย เพราะคุณคุณยืนอยู่คุณลงจากรถน่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของวัดก็แล้วแต่
ตะลึงตะลึงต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 ึงอาจารย์ก้อยทำท่าตะลึงดิตะลึง
คือตะลึงมากคือแบบอืมอืมตะลึงมากเลย ก็คือสวยงาม เรียกว่าหมุนตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ย สวยทุกจุด ของวัดเนี่ย สวยจริง
ใครไปกับไปกับเรากลับมาเฮงทุกคนเลยเนาะ
ๆ ค่ะ คือรอบนี้พิเศษให้จัดให้วัดนี้หนึ่งวันเต็มเลยนะคะ เพราะปกติ
ทีนี้จะได้เที่ยวให้ทั่วหน่อย
ปกติ
ไปหลายทีแล้ว
เราเราไปหลายครั้งแล้วเราต้องยอมรับนะคะว่าเราเอ่อไม่ทั่วจริงๆ
ไม่ทั่ววัดวัดสวยมาก
เพราะว่าจริงๆวัดสวยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละที่เนี่ยมีประวัติความเป็นมาแต่ละที่เนี่ยค่อนข้างที่จะดีตรงนั้นก็ดีตรงนู้นก็ดี แต่เราเลือกจุดที่เราสื่อได้ก่อนนะคะ แต่รอบนี้เนี่ยเต็มที่เลยเพราะไหนๆก็ไหนๆท่านก็เมตตาเราเป็นกรณีพิเศษ แล้วในวันนั้นเป็นวันมาฆบูชาด้วย
อือหือ
นะคะ เราก็อาจจะมีกิจกรรมเล็กๆในกลุ่มของเรานะคะ เพราะหลายๆคนที่ไปกับอาจารย์เนี่ย มาเจอกันอีกที อาจารย์ไม่เหมือนกับที่ไปกับอาจารย์เลย เพราะบางคนก็พาครอบครัวไป ไปไหว้มาเที่ยวอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะ อย่างเงี้ยดีค่ะ พาคนเข้าวัด แต่บอกไม่เหมือนที่ไปกับอาจารย์เลยนะคะ บอกว่าไม่เหมือนยังไง ก็มันไม่เหมือนน่ะ มันมันเคว้งคว้าง
คือคือพิธีกรรมเราแน่นนะครับไปแล้วมันก็เพราะว่าหลายท่านเนี่ยฝากความหวังไว้กับเราหลายท่านเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ทำบุญกัน
ค่ะ รู้สึกกดดันเล็กน้อย
ก็คือ ปีปีหนึ่งก็คืออาศัยว่าไปกับเราทุกทริปเลยบางท่านเนี่ยเพื่อจะไปทำบุญถือโอกาสนี้ไปการทำบุญเสริมดวงตัวเองนะครับอาจารย์ถึงได้ทริปมีมีแต่ละแต่ละช่วงแต่ละพิธีที่แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับพิธีนี้สำคัญ
เพราะเราอยากทำให้ครบอืม
ใช่พิธีนี้สำคัญต้นปีเลยนะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเข้า
อันนี้ต้นปี
เอ่อ ตรุษจีนแล้ว
เข้าปีฉลูทองแล้วนะครับตอนนี้ปีฉลูทองเริ่มทำงานแล้วนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะไปร่วมบุญกับเราและอยากจะไปปัดชงแก้ดวงตัวเองนะคะ
ทักมา
ก็ทักอาจารย์ก้อยมาอาจารย์พงศกรมานะคะ เสร็จจากงานไหว้ครูเราก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปทำบุญไปเสริมดวงกันต่อเฮงๆปังๆแน่นอนปีนี้ค่ะ
ครับผม
สำหรับเลขจักรราศีรอบที่แล้วนะคะ บอกแล้วเลขจักรราศีไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
แจ่มที่สุด
สถิติ ยังดีงามอยู่นะคะ เลขจักรราศีรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้ สองแปดสามศูนย์ ก็ไปเข้าแถวศูนย์เนาะอาจารย์จับคู่ให้เป็น ศูนย์เจ็ด ค่ะ
ปัง
อ่ะแล้วก็มาดูเลขโสรถพารวย เลขโสรถพารวยเนี่ยจะไม่อยู่ในเทปใดๆทั้งสิ้นสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาเพิ่งจะดูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอยากได้เลขโสรถพารวย ต้องทำยังไงอาจารย์พงศกร
ก็ต้องเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พี พี สองสี่ห้าหก นะครับคุณเข้าไปที่ ไลน์ ไอ ดี ของคุณคุณใส่ชื่อตรงนี้เข้าไป แอท พี พี สองสี่ห้าหก ก็จะเด้ง ไลน์ ขึ้นมาให้คุณทักมานะครับเมื่อทักมา ทักมาก่อนนะครับก่อนวันที่หนึ่งกับสิบหกเนี่ย นะครับอาจารย์จะเปิดให้ส่งคำขอเมื่อคุณแอดมาเสร็จคุณทักมาก่อนเลยถ้าคุณมาทักวันใกล้ๆอาจารย์อาจจะไม่ให้เพราะถือว่าผิดเงื่อนไขนะครับก็เดี๋ยวคุณทักมาก่อนอาจารย์ก็จะเปิดส่งคำขอให้ก็จะได้กันไปนะครับอันนี้แจกฟรีนะครับเพียงแต่ให้คุณมีปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์คือเข้ามาอยู่ในกลุ่มตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ
บางคนอาจจะไม่เข้าใจขอขยายความนิดนึงคุณไม่ทักมาอาจารย์ก็ไม่รู้คุณมีตัวตนหรือเปล่าแล้วอยู่ๆก็คุณก็โผล่ขึ้นมาอาจารย์ตกใจ
ครับ ใช่ ตกใจทำท่าตกใจสิ
ตกใจ ตกใจ ค่ะเลขโสรถพารวยนะคะรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้ห้าหกแปดเก้าค่ะก็เข้าแถวเก้านะคะจับคู่ให้เป็นเก้าเจ็ดค่ะ
เก้าเจ็ด
ค่ะมาต่อกันที่เลขปลดหนี้ดวงเมืองเลขปลดหนี้ดวงเมืองรอบนี้หลุดนะคะเป็น
หลังจากที่เข้ามาอย่างยืดยาวนะครับ
ยืดยาว <laughs> เป็นเป็นเป็นครั้งแรกที่หลุดนะคะก็พักเหนื่อยกันไปสำหรับเลขปลดหนี้ดวงเมืองแต่เลขปลดหนี้สมาชิกสร้อยปีเสีย
ยืดยาวครับเข้ามาดีมาก
ยังดีอยู่นะ
อืม
เลขสมาชิกสร้อยปีเสียอาจารย์พงศกรให้ศูนย์เจ็ดอ่า
ครับผมก็ ตอนนี้ก็ขอเข้าสู่ช่วงของ เลขจักรราศีนะครับที่ทุกท่านรอคอย
ค่ะ รอยคอยรอคอยออดถูกต้องแล้ว
ทำท่าตกใจสิ ทำท่าตะลึงสิ อ่ะครับผม ก่อนจะมาทำไมอาจารย์คำนวณเลขจักรราศีผังชุดนี้มีสูตรการคำนวณที่แตกต่างจากศาสตร์จากศาสตร์ตัวอื่นนะครับแต่อาศัยดวงดาวบนท้องฟ้าทั้งสิบดวงที่โคจรอยู่บนท้องฟ้านะครับอาศัยดาวจรล้วนๆเลยนะครับ ขัดลัคนากับดวงโลกนะครับอาจารย์ก็เห็นดาวตัวไหนสวยรังสีสวยอาจารย์ก็ไปดึงออกมา
ดึงลงมาแล้วอะเอาไปคืนหรือเปล่า
ดึงลงมาแล้ว ไม่คืนครับนะครับ
เอาแล้วรอบหน้าจะมีให้ใช้ไหมอาจารย์เห็นดึงทุกงวดเลยอะ
ครับดึงออกมาก่อนไว้กับเราก่อนนะครับก็รอบนี้ดึงมาแล้วเลขได้แก่ หนึ่งครับ
สามค่ะ
เก้าครับ
เจ็ดค่ะ
ครับได้สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับสูตรจักรราศีนี้จะมีเลขเด่นถึงสี่ตัวทุกครั้งนะครับรอบนี้มีหนึ่งมีสามมีเก้ามีเจ็ด
ค่ะเตรียมจดนะคะเลขจักรราศีอาจารย์พงศกรจับคู่ให้แถวหนึ่งนะคะหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปดและหนึ่ง เก้าค่ะแถวสามนะคะจะเป็น สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดและสาม เก้าค่ะแถวเก้านะคะจะเป็น เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดและเก้า แปดค่ะแถวเจ็ดนะคะจะเป็น เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปดและเจ็ด เก้าค่ะ
ครับหรือจะแคปหน้าจอตัวเลขผังที่ขึ้นอยู่นะครับก็แคปไปเลยนะครับท่านก็ไปเลือกเอาในสี่ตัวนี้ท่านเลือกสักหนึ่งตัว
ค่ะ
นะครับท่านใดที่ยึดผังจักรราศีเป็นหลักนะครับอย่าไปสัดสายเยอะนะ <laughs> ชอบชอบผังหนึ่งเป็นหลักก่อนนะครับในสี่ตัวท่านพยายามตัดให้เหลือน้อยตัวลงก่อนว่าเลือกตัวเด่นก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูในเทียบในผังนะครับอย่างเช่นถ้ารอบนี้สมมุติว่าท่านชอบเลขอะไรท่านก็มาดูในผังแถวหนึ่งสมมุติได้เลขตัวเดียวท่านก็ดูแถวนั้นทั้งแถวเสร็จแล้วในแถวนั้นก็จะมีเลขจับคู่ไว้หลายตัวหน่อยคุณก็ตัดออกที่ไม่ชอบหรือจะซื้อทั้งหมดก็ไม่ว่ากันนะครับ
ค่ะ เล่นง่ายๆเล่นไม่ยากคนมีโชคถูกแน่ๆ
อย่าคิดเยอะ ครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเอา จากของอาจารย์ก้อยเนาะประมาณว่ารอบนี้เรามีโชคไหมถ้ามีโชคเราค่อยส่องค่อยดูถ้ามีโชคถ้าไม่มีโชคอ่ะเล่นให้ตายก็ไม่ถูกพูดตรงๆเลขมาอยู่ข้างหน้าแล้วแต่อาจารย์ก้อยเป็นคนฝันแม่นนะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าฝันแม่น
อืม
ฝันปุ๊บรู้เลยมีโชคซื้อไปเลยและเป็นคนไม่ซื้อเลขหลายตัวซื้อเลขน้อยตัวนะคะเลขน้อยตัวแล้วก็เล่นเพราะว่ามันออกแค่สองตัวบนกับสองตัวล่างเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะก็เอาง่ายๆแล้วแต่แต่ละคนเขาเรียกว่ามีเคล็ดลับมีเทคนิคแต่ละคนแตกต่างกันไป
ครับ
ค่ะสำหรับเทปนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะและขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ อ้าปากเยอะ